สวัสดีครับเพื่อนผู้รัก ความเร็วบนฟากฟ้าทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปการแข่งขันนกพิราบบินเร็วนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการแข่งขันนกพิราบบินเร็วสองสมาคมด้วยกันนะครับสื่อสารและก็ส่งเสริมนะครับ จุดการแข่งขันของทั้งสองสมาคมวันนี้เป็นจุดเดียวกันคือจุดสีคิ้ว นะครับระยะอากาศของสีคิ้วนะครับ จนถึงกรงแข่งแห่งนี้คือกรงทวีอิฐวัชระนะครับ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบกิโลเมตร วันนี้ก็ทีมงานเราก็เหมือนเดิมครับนอกจากผมแล้วก็มีอิสรินวัชระ แล้วก็มีน้องก้าสาธุนะครับพี่ตีลำเพยเป็นเทรนเนอร์ประจำกรง ตอนแล้วก็วันนี้มี แขกรับเชิญมาท่านหนึ่งนะครับคือพี่ออสนิวัฒน์เช็คนะครับขาประจำที่เป็นกองเชียร์ของเรา วันนี้อากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับพระอาทิตย์ออกตั้งแต่ หกโมงห้าสิบ ในกรุงเทพนะครับ การ การแข่งขันในจุด สีคิ้ว ปีนี้นะครับสมาคมสื่อสารมีนกเข้าร่วมแข่งขัน สมาคมสื่อสารบอกหรือยังครับว่าเข้ากี่กี่ตัวครับ กี่ตัวครับ มีกี่ตัว สื่อสาร
สามพันกับแปดตัว
สามพันกับแปดตัวนะครับสมาคมสื่อสารนะครับ สามพันกับแปดตัวทวีอิฐวัชระส่งห้าสิบสามตัวนะครับอาทิตย์ที่แล้วส่งห้าสิบห้าตัว เอ่อตาแฉะไปสองตัวนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นแข่งขันสองตัว สื่อสารวันนี้ปล่อยเมื่อเวลา เจ็ดจุดสองศูนย์ น นะครับส่วนสมาคมส่งเสริม นกเข้าแข่งขันประมาณ สองพัน สองพันสี่ สองพันห้า นะครับโดยประมาณเอ่อ เอส เอ็ม เอส ยังไม่มา ก็ เราแข่งหกสิบสามตัวเราส่งขึ้นแข่งหกสิบสามตัวนะครับ ใช้เวลาการบินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนี่ใช้เวลาบินประมาณชั่วโมงห้าสิบห้านาทีหรือถึงสองชั่วโมงโดยประมาณอย่างนี้นะครับ วันนี้ ส่งเสริมปล่อยก่อน เจ็ดโมงน่าจะถึงกรงใกล้ๆเก้าโมงนะครับ ส่วนส่งเสริมสื่อสารปล่อย เจ็ดโมงยี่สิบ ก็ถึงประมาณ เก้าโมงยี่สิบ วันนี้เรามีข่าวจาก กรงที่อยู่หน้าด่าน สามกรงด้วยกันนะครับกรงแรกคือกรงคุณกมลเอ่อกรง คุณสมควรกรงคุณสมควรนี่อยู่ไปทางทิศเหนือของเราตรงๆนะฮะทางทิศเหนือตรงนี้ อยู่หน้าเราสิบจุด ขอโทษนะครับ กรงคุณสมควร <coughs> อินเทอร์เน็ตก่อนครับอินเทอร์เน็ต สิบสามจุดเจ็ด กิโลอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ กรงคุณชูพลซึ่ง เลี้ยงโดยคุณสมเกียรตินะครับอยู่หน้าเราทางตะวันออกเฉียงเหนือค่อนไปทางตะวันออกนะครับ สิบจุดสาม กิโลนะครับ แล้วก็จะมีข่าวจากคุณสมควร อยู่ทางทิศเหนือของเราตรงๆขึ้นไปทางทิศเหนือเนี่ย สิบสี่จุดศูนย์สอง กิโลเราจะมีข่าวสามข่าวด้วยกัน ก่อนที่จะนกเข้านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดตอน ที่เราได้รับข่าวจาก กรงต้นทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สองครับ